เสียงดังไหมเอ่ย เอามาแล้ว one two three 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 ไปไปเธอจะมาทำอย่างนี้นะไม่ว่าตัวเองดีแค่ไหนที่เธอจะมาทำให้ใจนะใจของฉันมันยังไว้มันเผาไว้ความรักจำไม่เคยจำไม่เคยคิดว่าฝันดีที่เธอทำแต่ใจของฉันมันทุกจุดก็ทางถ้าทำมันนานก็รำคาญมันไม่ไหวแล้วเราไม่มีนักแต่ไม่มีนักเท่าที่มีเท่าอีกก็แค่ใจให้เธอไปแล้วเธอเอาไปทำอะไรก็ที่ไหนเมื่อไรยังไงนะทำอะไรทำเอาไว้แล้วก็
อยากจะเอาทะเลไปลอยทะเล
จะลอยทะเลจะมาลอยยังไง
อยากที่ฉันคนใจลอย
ใจโลเลมาจบทะเล
จากเธอก็รู้สึกว่าแค่ฉันก็คงจะ
โอ้โห
เอา
เต้นขนาดนั้นลุกเถอะแม่คุณเอ้ย
ลอยทะเล
ลอยทะเลลอยยังไง
ก็ควรแต่คนที่จมทะเล
ใจโลเลมาจบทะเล
จากเธอก็รู้สึกว่าฉันก็คงจะ
ลูกโตก็โสดอย่าอยู่เฉยๆเด้อตกข่าวว่าความรักตามมาขอต้องทำที่เธอทำเอาไว้ให้เกิดมาชาติใดก็อยากได้เจอเธออีกแล้วกันไอ้ฉันจะได้โกจะได้เกียร์จะได้โกจะได้เกียร์เธออยู่เหมือนกันหลับตาลงข้างในใจมันนึกถึงแต่เธอทุกวันใจก็รำพันว่านึกถึงเธอเพราะรักนะฉันอยากจะเจอกันและเจอทุกวี่ทุกวันไม่ว่ามันจะโกรธจะเกลียดจะโกรธจะเกลียดเธอสักครั้งยังไม่เคยเลยยอมเป็นชาวรักใช้เธอเอาแล้วกันไป พี่เบียร์เชิญด้านในหน่อยพี่เบียร์ตรงกลางเลยตรงกลางเลย เออตรงปลาหมึกอะตรงปลาหมึกอะ เออ มาแล้ว โอ้ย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 
อยากเอาทะเลไปลอยทะเล
ลอยทะเลลอยยังไงอะ
ก็ควรแต่คนที่จมทะเล
โลเลมาจบทะเล
จากเธอก็รู้สึกว่าฉัน
เอาไปลอยให้หมดเลย ไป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 โอ้โหยโอ้โหย สาวโสดร้องได้หรือเปล่า ร้องพร้อมกันเตรียมตัวมาเพลงนี้มา
มา
ใครโสดจริงต้องร้องได้
ต้องร้องดังๆด้วยนะ
เอาโอ้โห เออ เออ
ตั้งแต่เป็นสาวแค่นา
ยังไง โอ้โห อะไรอ่ะ
ไม่ได้การ
หยุดทำไม
ไม่ได้การละ
ทำไมอ่ะ
ร้องดังกว่าเพลงกูเยอะเลย
เอา ก็ดีแล้ว
คุณพี่ค่ะ
ทำไม
เดี๋ยวเข้าใจนะว่าโสดเอางี้แต่บอกเลยว่าสะพานสูงเนี่ยนนทบุรีเนี่ยเขาทำได้ดีกว่านี้
เออ ทำไมฮะ ดีกว่านี้เหรอ
ใช่อุ๊ยแต่งานถ่ายเสยขึ้นมาเพราะว่าเวทีมันสูงเนาะ
รู้ได้ไงวะ เออ
ถ่ายอย่างนี้เลย ตายละตายละ
ทำไมอ่ะ
ไม่เห็นแล้วนะหน้าน่ะ
เพราะอะไรฮะ
เห็น
ว้าว จะมาหัวเราะอะไรตอนนี้
ถ้าใครร้องดังมากๆขอให้ได้โดนคืนนี้แล้วกันไปจ้า
จัดมา เอ้า ไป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  เฮ้ย เดี๋ยวผมฟังฝั่งนี้ให้ เอ้า
ตั้งแต่เป็นสาวขึ้นมา
ยังไง โอ้โห
เมื่อมาที่หน้าอกฝันนั้นว่าพบผู้ชายยอดดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผู้ชายยอดดี
พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจับ แล้วพาไปเที่ยวดูสวรรค์แนะนำดูจะให้ไปสิ
ส่งมาทำไมวะ
เสียบหูไปตั้งหลาย
เอาเสียบหล่นนะเสียบหล่น
ร้อยกว่าเทีย
เยอะไปเปล่า
ไปคืนราตรีสี
เอ้า ไม่ดังไม่ดังไม่ดังฮะ
น้ำอะไรวะใช่น้ำเปล่าไหมมาใช่น้ำเปล่าไหมในวัดอะ ใช่นะใช่ปะ เชื่อได้ จ้า
เอาเว้ยโอ้โหตรงกลางสู้เฮ้ย เอ้ย อันนั้นผัวใหม่เหรอฮะ
ตีห้าไม่ถึงนอนชวน
ยังไง
ที่ทบทวนเรื่องฝันพันดี
ฝันว่าอะไรผู้ชาย
ผู้ชา ย
สุดยอด
เสียงอ่อนอ่อนสอง
มาออดอ้อซอ
เริ่มสนองมากมี
ดีมาก
ฝันว่า
เออ
คิดอยู่ว่า
ยังไง
จะถูกลวนลาม ว้าย
อะไร
ความคิดนั้นก็หยุดลงปั๊บ
ตื่นเต้นไปเรื่อยนะมึงเนี่ย
เขาจับเขาจีบ ใจมันจึงน่าเสียนี
เอ้า
่
โอ้โห ฝันว่าอะไรวะน่ะ
เสียดายไหมจ๊ะ
เฮ้ย เดี๋ยวจัดให้เลยเดี๋ยวจัดให้เลย เอ้า ทำอะไรวะเนี่ย ไม่เอาอะไรมาชิมเลยตอนนี้
ไม่โอมา
วัยรุ่นวัดสะพานสูงเสียงหน่อยเว้ย One two one two three go ไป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  ลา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  วันนี้เราไปเอาเหนือกันนะจะไปไหว้พระจากขึ้นไปบนดอยเพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสัก2-3 วัน พอดีได้มีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยพาไปแล้วพักอยู่บ้านมัน แต่พอไปถึงแล้วไอ้ก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมาเอาขึ้นบ้านไปก่อนเลย
จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักพิมพ์ โตอยู่ในห้องนอนไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกว่าอยากมี แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไปค่ะ
ออกไปทำไมเล่า
เพื่อนมันออกไปไม่ทันไร
ไม่รู้ว่าเสียงอะไร
ตุ๊กตุ๊กตุ๊กแก
จักกิ้มก็คือจิ้งจกส่วนต๊กโตก็คือตุ๊กแกอะไรวะเนี่ย ลูกตุ๊กแกก็คือต๊กโตจักกิ้มก็คือจิ้งจกส่วนต๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกคือต๊กโต จบก่อน อร่อยวะ จู่
มันก็หันมายิ้ม
ๆน้องบอกว่ามี
จักกิ้มกับต๊กโตอยู่ในห้องนอนไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็ออกไปอย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป
ออกไปไหน
เพื่อนมันออกไปไม่ทันไร
ไม่รู้ว่าเสียงอะไรตุ๊กตุ๊กตุ๊กแกจักกิ้มก็คือจิ้งจกส่วนต๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกแล้วคือต๊กโตจักกิ้มก็คือจิ้งจกส่วนต๊กโตแล้วคือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกคือต๊กโต ขอเสียงตุ๊กแกนนนทบุรีหน่อยแล้ว เสียงตุ๊กแกเป็นอย่างนี้นะ
อยู่ๆก็เป็นตุ๊กแก
ไม่ทันขวางเดียวเลย
กลัวก็กลัวไม่รู้ทำไง อยู่กลับไปจนถึงเช้าเลย
เช้าเลย
เกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นที่ไหนน่ารักและนิ่งเท่าที่นี่มาก่อน
แน่นอน
ได้ไปขึ้นดอยได้ไปไหว้พระ
ได้รู้คำเดิมด้วยนะ
รู้กันทั้งสองคำ
สองคำ
นึกไปอะแล้วมันก็ขำ
ไอ้ที่ว่าสองคำ
คือจะกินกันตรงโต
จักกิ้มก็คือจิ้งจกส่วนต๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกแล้วคือต๊กโตต๊กโตคือจิ้งจกเฮ้ยต๊กโตคือตุ๊กเฮ้ยจักกิ้มก็คือจิ้งจกเฮ้ยต๊กโตก็คือตุ๊กเฮ้ยจักกิ้มก็คือจิ้ง ต๊กโตก็คือตุ๊ก อะไรวะ ต๊กโตก็คือตุ๊กจักกิ้มก็คือต๊กโตก็คือ จักกิ้มก็คือ โอ้โหมึงไปเล่นกันสองคน โอ้ย โตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกคือต๊กโต เอาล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 า เสียงมาแล้ว เอาให้ชิมก่อน ให้ชิมพลางๆก่อน
น่ารักมากขอบคุณคุณพี่ด้วยนะคะเมื่อกี้คุณพี่เขาให้ลูกอมมา
นะ ครับผม
แล้วก็มาซิบว่า
ทำไม
ในนี้มีเหล้าในนี้มีเหล้า
ไม่ต้องพูด
น่ารักเนาะเป็นคนดีจริงๆเลยเพลงต่อไปขออนุญาตจัดเพลงใหม่ล่าสุด
มีแหวนมีแหวนมีแหวน
นะคะเป็นเพลงใหม่ล่าสุดเลยอุ้ยมีแหวนด้วยเหรอคะได้ค่ะ มันจะใส่ยากหน่อยนะคะครั้งแรกนะคะ
โอ้ย นั่นไงแหวนแตกเลยเป็นไงมึง
ขออนุญาตนะคะเพลงใหม่ล่าสุดเลยรู้จักไหมคะอีลูกช่างสอนรู้จักไหมคะ
แสดงว่าร้องได้ดิ
ลองไหมลองไหมลองไหม
ลองสักท่อนลองสักท่อน ขอฟังหน่อยใครร้องได้ เพลงใหม่ขนาดนี้
อีลูก